ผัดหมี่หนองบัวพี่น้องแม่นผัดหมี่โคราช <laughs> กินผัดหมี่ก็คือคือพ้อแต่ตอนเป็นเด็กน้อยพี่น้อง อืม สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสู่ผู้สุคนเนาะค่ะพบพ้อกันยายแว้ พาแซ่บพานัวคือเก่าพี่น้องค่ะ มื้อนี้พามากินผัดหมี่พี่น้องผัดหมี่แบบบ้านๆเนาะค่ะเนาะ ผักกับปลาแก้มกะบ่มีหยังหลายพี่น้อง <laughs> บักแตงพี่น้องเฮ็ดคูรูอยู่ออกมาโซ่พี่น้อง <laughs> หน่วยใหญ่ให้ <laughs> บักแตงหน่วยบักใหญ่พี่น้อง มีตัวผู้นำเด้อพี่น้องเอามาประดับประดาซื่อเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บๆนำกันเนาะค่ะพี่น้องเมนูมื้อนี้ผัดหมี่พี่น้องจักสิลงหยัง บ่ได้เฮ็ดคลิปหลายมื้อแล้วพี่น้อง บ่สำบายแล้วค่ะเนาะเป็นหวัดเป็นไอเป็นไข้ไปทั่วทิศทั่วแดนแล้วแม่ใหญ่แว้เนาะ คนๆๆพี่น้องกินเบิดบ่น้อบาดนี้นี่ หรือสิแซ่บหรือสินัวบ่น้อลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เมนูผัดหมี่นะคะ ผัดหมี่หนองบัวพี่น้องบ่แม่นผัดหมี่โคราช <laughs> ผัดหมี่โคราชผัดหมี่หนองบัว หรือผัดหมี่นนทบุรีเนาะผัดอยู่นนทบุรีก็ผัดหมี่นนทบุรีเนาะพี่น้องเนาะ คำแรกแหกหมานนะคะ คำแรกแหกหมานเอาเอาใส่ใส่ส้อมโอ้บ่แม่นส้อมพี่น้องใส่เขาเอิ้นพลั่ว ไม้ตะกีบเนาะไม้ตะกีบว่าซั่นว่าไม้ตะเกียบเนาะพี่น้องใส่เป็นบ่ฮื้อนี่ มาจ้ากินนำกันแซ่บๆเนาะค่ะเนาะ น่าจะแค้นแหน่เด้อพี่น้อง กินไปกินมาน่าจะแค้นเด้อเมนูนี้ <laughs> อืม อืมแซ่บอยู่พี่น้อง แซ่บๆหวานๆ กินผัดหมี่ก็คือคือพ้อแต่ตอนเป็นเด็กน้อยพี่น้อง แม่เอาเงินให้ ห้าสิบตังค์ไปซื้อ สมัยห้าสิบตังค์อะ อืม จิ้มถั่วนำพี่น้องผัดใส่หมู ซื้อซื้อใส่โจกแหม โจกใบตองกล้วย อืม แซ่บแซ่บแซ่บอยู่ เนี่ยแต่มันมียำเทอร์โบป่ะจ๊ะ นะ จะกินกินยำเทอร์โบแซ่บเนี่ย แจ่งง่าย มันแตงอ่อนนะพี่น้อง แตงแก่ แตงเทา <laughs> เทาคือคนกินเหมือนกัน <laughs> เสียงเปลี่ยนนะพี่น้องเป็นหวัดหลายมื้อแหละ ยาแก้หวัดก็บ่หาย จักสิกินหยังลงหยังไม่เอาเอ้ย นี่จะแนวกินเบิดแล้วหาคลิปลงก่อนนะคะเนาะ ในบ้านไม่ใช่แบบมันสิหายค่ะมาลงคลิปเนาะค่ะ ผู้ติดตามก็หายนำเด้ เพิ่นว่ากันมาลงคลิป อืมแซ่บ แซ่บแซ่บ เอาน้ำจิ้มลูกชิ้นใส่กระแซ่บไหมพี่น้อง อืม <laughs> เหมือนยัง บ่มุมมือคือเขา เลียมือ เขาเอิ้นแซ่บจนเลียมือ เปรี้ยวๆหวานๆพี่น้อง รับดอกเดียวปั๊บก็บ่เป็น ใจสับปวก แต่มันเถามาแซ่บ จับอยู่จับอยู่ ถั่วแหละ อืม แต่จะเป็นขั้น ขั้นสีอิ่มเนี่ย เริ่มสีอิ่มเริ่มเผ็ดแล้ว อืม เผ็ด สิโมงย่อยแล้ว เบิด เผ็ดแล้วครับ เดี๋ยวต้องทองหอกพี่น้อง อิ่มแล้วจ้าพี่น้องเหลือบ่หลายดอก เหลือนิดเดียวเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวตะทวงงอกพี่น้อง ปากบ่รู้รสปานใดเนาะค่ะแต่ว่าก็รู้ว่ามีแซ่บนิดนึง <laughs> แซ่บนิดนึงว่าซั่น <laughs> รู้แต่รสเค็มแม่นบ่ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเก็บเตือนคลิปใหม่เนาะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมวิดีโอแล้วค่ะขอบคุณมากมายนะคะสวัสดีค่ะ